สวัสดีค่ะ
แกะกล่องไปกับหญิงเยอะมาแกะกล่องกันนะคะให้ดูก่อน มองเห็นไหมใกล้ๆ
ฮัลโหล test ไมค์ test ไมค์ test ไมค์ นี่คือนั่งอยู่หน้าพัดลมนะทุกคน
แกะกล่องไปกับหญิงเยอะ วันนี้ชวนมาแกะกล่องไมโครโฟนไร้สายนะคะ เป็นไมโครโฟนที่รองรับทั้งโทรศัพท์มือถือกล้อง แล้วก็โน้ตบุ๊กที่รองรับ Type C นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ มันจะสามารถใช้งานแล้วมีผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีตัวไมโครโฟนราคาสูงๆมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็อยากจะมีไมโครโฟนที่อาจจะช่วยตัดเสียงรบกวนหรือว่าเริ่มที่จะเริ่มแบบตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองมาดูว่าคุณภาพของการที่มีเจ้าไมโครโฟนหนีบตัวเนี้ยกับไม่มีผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะเราสั่งซื้อมาจากแอปออนไลน์สีส้มนะคะ ชื่อยี่ห้อ KentoLite นะคะ ที่เราเลือกยี่ห้อนี้เนี่ยก็เพราะว่าในแอปสีส้มอะค่ะ ร้านค้าเนี้ยเป็น shopping mall ดูแล้วน่าเชื่อถือ แล้วก็คะแนนรีวิวก็ดีพอสมควรเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 200 กว่าบาท ถ้าเกิดเราเลือกที่มีไมค์1ตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเลือกที่ไมค์2ตัวแบบเราอย่างเงี้ยราคาก็จะอยู่ประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ มาดูกันค่ะ ด้านในเขาให้อะไรเรามาบ้างเนาะ ก็จะมีอันนี้เป็นคู่มือการใช้นะคะ แล้วก็มีเคสใส่มาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ไม่ใหญ่นะ พกพาสะดวกเลยแหละ อันนี้ถ้าเทียบกับฝ่ามือ นี่ดูแค่นิดเดียวเองค่ะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยนิดเดียวเอง มีสายชาร์จที่เป็น Type C มาให้นะคะ แล้วก็อันนี้เราสั่งมาแบบไมค์2ตัวเนาะ ก็จะเป็นเจ้าไมโครโฟนแบบนี้มองเห็นไหมมองเห็นไหม เจ้าไมโครโฟนแบบนี้นะคะ 2ตัวมีที่หนีบให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวรับสัญญาณนะคะ ท้ายจะเป็น Type C แบบนี้ อันเนี้ย ตามคุณสมบัติที่เขาระบุไว้อะค่ะ ก็คือใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือกล้องแล้วก็โน้ตบุ๊กนะคะ ก็คือตัวไหนที่มันรองรับ Type C อะค่ะ ก็คือใช้งานได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ วิธีการใช้งานก็คือเสียบเจ้าตัวรับสัญญาณเนี้ยค่ะ ที่โทรศัพท์มือถือหรือโน้ตบุ๊กหรือว่ากล้องของเรานะคะ แล้วก็เจ้าตัวไมโครโฟนอันนี้ค่ะ ก็คือหนีบตามจุดที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่เราถ่ายทำกันอยู่อะค่ะ เราไม่ได้ใช้ไมโครโฟนใดๆเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าพอเราหนีบเจ้าไมโครโฟนนี้เข้าไปแล้วคุณภาพของเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ การใช้งานของมันง่ายมากเลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ มันจะมีปุ่ม เปิดปิดอะค่ะ เราก็เสียบไป เดี๋ยวไปเสียบเจ้าตัวนี้ที่ท้ายโทรศัพท์ก่อนนะ แล้วลองฟังดูนะคะว่า ที่มี อันนี้เปิดไฟติดแล้วนะ ไฟติดแล้ว มาดูคุณสมบัติคร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันนะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะสามารถรับสัญญาณได้ที่ระยะ 20 เมตรนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องปราศจากสิ่งกีดขวางเนาะ แล้วก็เชื่อมต่อง่ายๆเลยค่ะ โดยใช้ตัวรองรับสัญญาณที่เป็น Type C อะค่ะ เสียบเข้าที่มือถือของเรา อาจจะมีมือถือบางยี่ห้อค่ะ ที่อาจจะต้องมีการลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานเนี่ยลด เสียงรบกวนอัจฉริยะ เขาบอกแบบนั้นอัจฉริยะหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แล้วก็การใช้งานตรงนี้ใช้งานได้นานถึง 10 ชั่วโมงนะคะ อุปกรณ์ก็เล็กนิดเดียวพกพาสะดวกค่ะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้คือใช้ไมโครโฟนแล้วนะ ตอนแรกที่เราเริ่มถ่ายทำกันนะคะ ไม่ได้เสียบไมโครโฟนเนาะ อันนี้เสียบไมโครโฟนแล้วคุณภาพเสียงแตกต่างกันไหมคะ มาคอมเมนต์แล้วก็มาแนะนำติชมกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวยังไงพวกเราจะพาออกไปด้านนอกนะคะ แล้วก็ลองไปดูค่ะว่าถ้าเกิดใช้งานภายนอกอะค่ะ ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ เจ้าตัวนี้จะช่วยตัดเสียงรบกวนได้ยังไงบ้าง
พาออกมา test ไมค์นะคะ วันนี้เราพามาขับมอเตอร์ไซค์กัน ลองมาดูซิเสียงลมเป็นยังไง ตัดเสียงรบกวนได้ แค่ไหน นี่ test ทั้งไมค์เซลฟี่เลยนะ แล้วก็ test ทั้งไมโครโฟนไร้สาย คนขับตอนนี้ขับอยู่เท่าไหร่ครับ มองไม่เห็น หน้าจอบัง สาย vlog สาย vlog อาจจะต้องมีการแบบออกทริปแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะ ลองดูซิใช้ไมค์ตัวนี้แล้วเป็นยังไง อันนี้ถอดไมค์ออกแล้วค่ะ ถอดไมค์ออกแล้วถ่ายในองศาเดียวกัน ไม่เร็วมากนะ
ขับรถพาเพื่อนๆมาลองเทสไมค์ไม่รู้ยังไงมาถึงนี่เลย ไปไงมาไงก็ไม่รู้นะ กาแฟริมน้ำบ้านลุงอูอยู่แถวบางกระเจ้านะจ๊ะ เห็นนะ พามาลองไมค์นะ ไปไปมามามาถึงบางกระเจ้าได้ อ๋อ อันนี้คือติดไมค์แล้วนะทุกคน เสียงเป็นไง พวกพี่เขาดำหาอะไรกันไม่รู้อ่ะ มีเสียงเรือมาจ้ะ ฟัง เป็นเรือข้ามฟากค่ะ ทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตอนลุงไปอ่ะ เราจะถอดไมค์ให้ดูนะ ว่าถ้าถอดไมค์แล้วลองเทียบเสียงดู มันแตกต่างกันยังไง
คุณลุงมารับ ผู้โดยสารขึ้นเรือแล้วจ้ะ ได้ยินเสียงไหม อันนี้คือถอดไมค์แล้วจ้ะ ไปแล้วไปฝั่งนู้น อันนี้ถอดไมค์แล้วนะ เสียงต่างกันไหม ลงไปแล้ว ไม่มีร่มเลยนะ เมื่อกี้ คือข้ามกันสดๆเลยอะ ลงเรือปุ๊บแล้วก็ปื๊ดไปร้อนมาก
นี่คือนั่งอยู่หน้าพัดลมนะทุกคน ไม่เป็นไง ความหอย จริงๆกินข้าวมาแล้วล่ะ กะมาแวะแค่กินกาแฟกรุบกริบเจอหอยเข้าไปจ้า นี่คือพัดลมอยู่ข้างหน้าตัวเราเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ไมโครโฟนอะ คุณครับ เสียงน่าจะดังมากอะ น้ำแตงโมค่ะ เขาเป็นร้านอาหารแหละ แล้วก็มีเมนูมาน้ำ มีบาร์ แต่เราอ่านตามป้ายร้านเข้ามา เขาว่าเป็นกาแฟลุงอู เราก็นึกว่าเป็นร้านกาแฟแบบคาเฟ่ริมน้ำ นี่จ้ะ เข้ามาเจอหอยอย่างนี้ นี่ ทนได้ไหม ทนไม่ได้บอกเลย นี่ นี่เธอดูมือฉัน นี่ คือใหญ่มากครับ เธอต้องมาดูฉันกินสิ
เป็นคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้อะมั่วซั่วไปหมดเลย <laughs> ตั้งใจมาลองกล้องนะจริงๆ จากใจเลย ไม่บรรยายนะดูหน้าเอา ไปแล้ว
ใช่ลองกล้องนะลองไมค์เหอะ
ไปดีกว่า
พูดผิดตลอด ถ้าพูดผิดอะไรบ้างก็อภัยให้กันนะเพราะว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวเราจะลองกล้องลองไมค์ลองไมโครโฟนกันตรงนี้เนาะก็คือ จะลองระยะ ว่า 20 เมตรที่เขาพูดถึงอ่ะมันได้แค่ไหนนะ อันนี้เสียบไมค์แล้วนะ เราจะค่อยๆเดินไปนะแล้วก็ลองดูว่าระยะที่ไกลออกไปจากตัวกล้องอ่ะ รับสัญญาณได้ระยะไกลแค่ไหนนี่คือพูดเสียงปกติแบบปิดไมค์ค่อยๆพูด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  โอ้อันนี้ไกลประมาณนึงแล้วนะ น่าจะได้สัก 1 2น่าจะประมาณสัก6 เมตรได้อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ขาสั้นๆก้าวเล็กๆอย่างนี้ระยะนี้ก็น่าจะได้สัก10 เมตรน่าจะถึงนะ เสียงเป็นยังไงอันนี้10 เมตรแล้วนะ โอ้น่าจะถอยไปสุดตรงนู้นอะ ค่อยๆถอยนะ ถอย แล้วเดี๋ยวจะหันหลังเนาะเพราะว่าตามคุณสมบัติของกล้องอะเขาบอกว่าไม่ให้มีสิ่งกีดขวางทีนี้ถ้าเกิดว่ามีสิ่งกีดขวางก็คือตัวเราบังสัญญาณ ก็อาจจะรับสัญญาณไม่ได้หันหลังอะนะ พูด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 ได้ยินหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตัวเราบังสัญญาณแบบนี้ ตัวรับสัญญาณจะรับเสียงจากไมโครโฟนที่ระยะไกลขนาดนี้ได้หรือเปล่า เราค่อยๆเดินถอยหลังกลับไป ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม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  ถอยอีกถอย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  ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม <laughs> โอเคนะประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะถอด โอเคนะคะประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะถอดไมค์ออกนะคะแล้วก็ลองดูว่า โดยระยะไกลขนาดนี้ถ้าเกิดไม่มีไมค์อ่ะ จะได้ยินเสียงเราหรือเปล่า ถอดไมค์ออก ดึงออกเลยค่ะ
อันนี้ถอดไมค์ออกแล้วนะ ที่ตัว รับสัญญาณก็ถอดออกจากตัวกล้องมือถือแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวลองมาดูนะว่าจะได้ยินเสียงเราประมาณไหนนะ ระหว่างการใช้ไมโครโฟนกับไม่ใช้ไมโครโฟนนะคะ ค่อยๆถอยไปเรื่อยๆ เอาระยะเท่ากับเมื่อกี้ที่เราทำกัน ค่อยๆถอยถอยถอย ถอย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 อีก
โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ กับไมโครโฟนไร้สายหลักร้อยแบบนี้นะคะ KentoLite นะคะ คุณภาพเสียงเป็นยังไง เราทดลองให้ดูแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะหาไมโครโฟนไร้สายอ่ะ อันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนาะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าลองเปรียบเทียบดูระหว่างการใช้ไมโครโฟนกับไม่ใช้ไมโครโฟนนะอันนี้คือเห็นถึงความแตกต่างเลยนะ
ท่านไหนที่กำลังหาอุปกรณ์เสริม แล้วก็เป็นมือใหม่ที่อยากจะทดลองไมค์หลักร้อยแบบนี้นะคะ KentoLite เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ ยังไงก็มาร่วมแบ่งปันแล้วก็พูดคุยกับพวกเราได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนกับประตูน้ำคลองลัดโพ บ๊ายบาย